บรรณาการรัชทายาทเขียนโดย เม่ยหยาจื่อ หนังสือเล่มนี้อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ดังนั้นเด็กและเยาวชนจึงไม่ควรรับฟัง ผู้ฟังที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ บทนำ ผ้าคลุมหน้าสีแดงยังไม่ถูกปลดออกจากศีรษะ หัวใจของหยางอิงหลงเต้นแรงเสียจนเก็บอาการไม่อยู่ ใบหน้าของนางแดงจัด แม้จะถูกหลอกตาจากแสงเทียนหน้าแท่นพิธี ทว่าดวงตางดงามของนางประกายเปี่ยมด้วยความรัก เจ้าบ่าวผู้เฝ้ารอเช่นโจอิน ตื่นเต้นไม่แพ้กัน ว่าที่บัณฑิตจากเมืองหลวงมีโอกาสได้แต่งงานกับคุณหนูรองของบ้านหยาง นับจากเหมันปีที่แล้ว โจอินเฝ้ารอถึงวันนี้อย่างใจจดจ่อ
ส่งตัวเจ้าสาว
เสียงพิธีการเริ่มขึ้น ทั้งคู่มองหน้ากันด้วยสายตาตื่นเต้น ดรุณีผู้งดงามคืนนี้จะมอบความบริสุทธิ์แก่เขา หน้าตาหมดจด มารยาทงดงาม สมกับได้รับการอบรมจากแม่นมหลง นางทั้งเจ้าระเบียบ และเอาอกเอาใจยิ่ง หนึ่งในสองสมบัติชิ้นงามที่หยางฮูหยินทิ้งไว้ ให้คหบดีหยางเซินช่างงดงามตราตรึงใจ คหบดีหยางเป็นผู้กว้างขวางในเมืองถัง ขุนนางมากมายหมายใจอยากแต่งเข้าเป็นเขยสกุลหยาง มากน้อยล้วนแต่มีทางอันราบลื่นให้เดินผ่าน ชีวิตราบลื่นไร้ขวากหนาม ดุจเซียนประทานพร เนื่องจากเดิมตระกูลหยางคือตระกูลผู้มั่งคั่งเก่าแก่ เนิ่นนานมาแล้วนับตั้งแต่บรรพชนมีธรรมเนียมการทำทานแก่เจ้าเมือง ด้วยการบริจาคเงินให้ทางการปีละ10,000 ตำลึง เพื่อทำนุบำรุง ราชวงศ์ทั้งหลายต่างเข้าใจและยกย่องเรื่อยมา กระทั่งองค์ฮ่องเต้พระองค์แรกทรงพระราชทานป้ายอาญาสิทธิ์มังกรให้ไว้ประจำตระกูล ป้ายอาญาคุ้มกันภัย ละเว้นโทษตาย ทุเลาโทษเป็น แก่ผู้ที่เป็นคนของตระกูล ราวกับเป็นสมบัติล้ำค่า เพราะใต้หล้าไม่มีผู้ใดได้ครอบครองสมบัติล้ำค่านี้ แม้แต่ราชนิกูลชั้นสูงก็หาได้เคยเห็นป้ายอาญาสิทธิ์นี้ ว่ากันว่าหากผู้ใดได้แต่งงานกับลูกหลานสกุลหยาง เทียบเท่ากับมีสิทธิ์ครอบครองป้ายอาญาสิทธิ์ การศึกษาของคหบดีหยางนับว่าเป็นระดับผิวเผิน เนื่องจากบรรพบุรุษเน้นการค้าขาย จึงมิสนใจในเรื่องปรัชญาดุจบัณฑิต ดังนั้นเมื่อใบเบิกทางวางอยู่ในมือ ไฉนเลยหนทางของผู้เป็นใหญ่จะมิไขว่คว้า โจอินเป็นเพียงบุตรชายของข้าราชการเล็กๆในเมืองที่อยู่ห่างออกไป อาศัยมาโชคดีที่เขาเป็นคนมารยาทเรียบร้อย และบิดาเคยเป็นสหายรักร่วมสาบานกันมากับคหบดี ตามธรรมเนียมการยกบุตรีหนึ่งคนเพื่อแต่งงานสืบสกุล ย่อมเป็นเรื่องสมควร สายใยสู่สายใยสหายรัก ที่ครั้งหนึ่งเคยช่วยเหลือให้คหบดีได้พบรักกับหญิงงามสกุลเหยา กระทั่งได้แต่งงาน บุญคุณล้นฟ้าสายใยพันผูก ลูกหลานย่อมสืบทอด อิงหลงเองเดิมทีมีใจให้แก่บัณฑิตหนุ่มผู้นี้เป็นทุน นางพบกับชายผู้มากด้วยมารยาทและงามด้วยบทกลอนสามเหมันสองคิมหัน และวสันต์สุดท้ายก่อนจะตัดสินใจ แม้มิเนิ่นนานแต่มากพอให้นางได้แน่ใจ ว่าบุรุษผู้นี้ยังไม่มีคู่มั่นหมาย นั่นย่อมเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเส้น
Sample complete. Ready to continue?